มีอยู่ครั้งหนึ่งบริษัทอะส่งไปดูงานที่ต่างประเทศ เป็น10ปีแล้วล่ะตอนที่แบบตอนที่นั้นที่คาเฟยังไม่ดังยังไม่บูมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคนฝั่งอเมริกันน่ะเวลาเขากินคาเฟถ้าจี๊ดนึกออกอะถ้ามันจะมีแบบ Coffee Pot อยู่อันใหญ่ๆอะแล้วก็แบบเขาทำกาแฟยังไงก็ไม่รู้อะแต่แบบ
อืม
พอดื่มแล้วรู้สึกแบบ เหมือนน้ำล้างถุงกาแฟหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันจืดมากอะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านน่ะคือแบบมันไม่ work สำหรับเราอะเพราะแบบตอนนั้นน่ะบ้านเราคาเฟยังไม่บูมใช่ไหม ทีนี้เวลาเรากินกาแฟบ้านเราอะมันก็จะเป็นกาแฟสำเร็จรูปพอเป็นกาแฟสำเร็จรูปเขาจะมี Espresso machine มันนู่นนี่เราก็แบบใส่ช้อนตามที่เราต้องการได้แล้วควบคุมความเข้มข้นของตัว น้ำกาแฟได้แต่พอไปอเมริกาเสร็จปุ๊บแล้วเฮ้ยทำไมมันจืดอย่างงี้โน่นนี่เขาก็เลยพาเราไปคาเฟข้างนอกเขาบอกเบนอยากกินอะไรก็อยากกินกาแฟเนี่ยแหละแต่อยากแบบ
อืม
อยากได้แบบรสเข้มๆเหมือนกับที่เราชงเองอะไรประมาณเนี้ยนะตอนนั้นน่ะในหัวอะคือจะบอกว่าไม่รู้เรื่องกาแฟเลยแต่รู้ว่าถ้าเป็นกาแฟเนี่ยถ้าต้องการจะรสเข้มๆคือต้องเป็นเอสเปรสโซเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็พาไป Starbucks ก็น่าจะเพิ่งตั้งมั้งตอนนั้นน่ะก็มี chain หลายที่แล้วกับเมืองที่ไปก็พอมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเป็น Starbucks ครั้งแรกที่เข้าไปในแบบ ในคาเฟนี้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็สั่งเอสเปรสโซด้วยความมั่นใจเพราะว่าเราคงจะได้กาแฟเนื้อที่แบบมันเข้มมากอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอออกมาเสร็จปุ๊บอะแบบ
อืม
แก้วขนาดใหญ่มากอะแต่แบบมีน้ำกาแฟอยู่ข้างล่างอยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
มันก็เข้มอะนะแต่แบบมันจะกินยังไงอะจะใส่ครีมกี่ช้อนนู่นนี่เพราะกาแฟมันขอดแก้วแค่เนี้ยใส่ครีมใส่นมก็แบบเต็มแล้วรสชาติกาแฟก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลับมารู้สึกแบบ คนที่พาไปอะเขาก็บอกว่ายูจะกินอย่างงี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกขายหน้ามากเพราะว่าตอนนั้นโง่เรื่องกาแฟมากอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบผ่านมาจนถึงเร็วๆนี้เองเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่แบบบ้านเราอะมันมีคาเฟที่แบบมี Espresso machine มีสูตรกาแฟมีโน่นนี่นั่นน่ะแล้วเราก็เหลือบไปเห็น Infographics อันหนึ่งอะใครทำไว้ก็ไม่รู้อะเนาะมันจะเป็นแก้วกาแฟแก้วหนึ่ง พยายามจะอธิบายว่าคือ1แก้วเนี่ยแล้วแก้วมันเป็นภาคตัดขวางไงมองเห็นข้างในอะก็คือแบบอันนี้นะถ้าสมมุติเป็นเอสเปรสโซมันคือเนี่ยช็อตเดียวอยู่ข้างล่างถัดมาถ้าเป็นอเมริกาโน่มันก็จะมีแก้วอีกใบหนึ่งแล้วเขียนข้างใต้ว่าอเมริกาโน่เสร็จปุ๊บมันก็จะมีน้ำกาแฟ1ช็อตจะมีน้ำร้อนอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
โอ้โฮ คือหายโง่อะพูดง่ายๆว่าอ๋อกาแฟมันเป็นอย่างงี้เองทำไมลาเต้มันต่างกับตัวคาปูชิโน่ตรงไหน flat white เป็นยังไงโน่นนี่มันอธิบายจบด้วยอันนี้แล้วเลยคือรู้สึกซึ่งว่าแบบเออ ความมหัศจรรย์ของ visual คือเห็นทีเดียวปุ๊บแล้วแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยกูเข้าใจทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออินเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ยแหละทีนี้ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือประสบการณ์ที่ดีเรื่อง visual ก็คือ ไปญี่ปุ่น พอไปญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บเป็นครั้งแรกที่ไปด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้แบบไปซื้อทัวร์อยากจะผจญไปด้วยตัวเองก็พาครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บ้านอยู่ฟากหนึ่งแต่ต้องการจะไปอีกที่หนึ่งซึ่งก็คือดิสนีย์ซีประเด็นคือ
อืม
จะต้อง จะต้องไปเปลี่ยนขบวนที่สถานีโตเกียวซึ่งมันเป็นสถานีที่ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆอะ น่าจะเป็น Grand Station ของเขาอะไรประมาณเนี้ยทีนี้มันอยู่อีกฟากหนึ่งพอไปถึงนู่นนี่แบบจะไปถูกไหมกูจะตายไหมจะรอดไหมนู่นนี่นั่นแต่แบบ ญี่ปุ่นน่ะมันทำ visual ดีมากเป็นชาติที่แบบเราให้ความแบบให้ความคารวะเรื่อง visual เลยคือถ้าเดินตามเส้นนี้ด้วยสีแบบนี้ด้วยสัญลักษณ์แบบเนี้ยยังไงก็ไม่หลงแล้วก็รอดไง
อื ม
จำได้ว่าระยะทางที่เดินจากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นไอตัวรถไฟสุดท้ายที่จะไปที่ดิสนีย์ซีอ่ะก็คือ น่าจะมี600-700เมตรอะคือมันยาวมากอะแต่แบบไม่หลงก็เลยรู้สึกอินกับ visual ทีนี้พอมาสอนตัว slide presentation design ก็เลยแบบแอบหยอดเอาไอตัว visual ที่เอาไว้ทำ Infographics อะใส่เข้าไปในสไลด์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคนน่าจะชอบ visual มากกว่า text ไงเพราะว่าเวลาตอนสอนน่ะโหวตบ่อยๆเลยว่าแบบสรุปแล้วว่าแบบอะไรที่ไม่ชอบสำหรับการเห็น หน้าตาของสไลด์บ้างเขาโหวตกันเยอะมากก็คือ90
อืม ไม่ชอบคนสอน
ใช่ไม่ใช่ทุย
<laughs>
ไม่ใช่ๆๆไม่ชอบ สไลด์ที่มีตัวหนังสือเยอะๆ
อ๋ออือฮึ
ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาแบบ compromise ก็คือแบบมันจะมี2ฝั่งใช่ไหมฝั่งหนึ่งที่แบบตัวหนังสือเยอะๆกับฝั่งหนึ่งที่แบบเป็น visual ไอ้ฝั่ง visual เนี่ยดีมันช่วยให้เข้าใจง่ายมันเห็นแล้วอินนู่นนี่นั่นแต่มันมีข้อเสียนะว่าคน present ไอ้ฝั่งที่เป็น visual เนี่ยแกต้องเป๊ะเรื่องบทมากเพราะมันไม่มีอะไรอธิบายช่วยแกเลยในขณะที่ฝั่งที่ตัวหนังสือเยอะก็แบบคนอ่านก็ได้แต่คนอ่านปุ๊บมันก็จะขัดแย้งกับไอ้คนที่พูดอยู่ไงเพราะว่าเขาจะอ่านมากกว่าเราไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาอยู่ตรงกลางก็แบบทำยังไงให้สไลด์มันออกเป็นแบบแนว
อืม
Infographic คือ compromise ทั้งสองฝั่งทั้ง text ด้วยทั้ง visual ด้วยก็เลยออกมาเป็นแบบสไลด์แนว Infographic อะไรประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไป
อืมมีเนื้อหาอยู่บ้างแต่มีรูปเป็นตัวนำพา
ใช่ๆๆประมาณนั้น